หลินเฟิงพลังดาบกับพลังกระบี่น่ากลัวมากพวกเราควรถอยออกห่างจากลานประลองเป็นตายเจ้าคิดว่ายังไงกระบี่ยังจะเทียบกับดาบได้อีกไหมโง่เขลาสารเลวพลังดาบเพลิงน่าสมเพชจริงๆต้องมีจุดอ่อนอยู่ในพลังใหญ่ขนาดนี้แน่นอน เจอแล้วฮ่าฮฮขอโทษด้วยเวรเเหลินคงไม่เหลืออะไรจากหลินเฟิงแล้วล่ะหืม แม้แต่ถงโสหนึ่งในอัธรยะอันดับตน้นก็ยังถูกดึงฟืนข้าได้ง่ายๆน่าตกใจจริงๆบางทีเขาอาจเป็นความหวังแห่งอนาคตของสำนักหยุนไห่ก็ได้เจ้าทำได้ยังไงกันพลังดับและพลังกระบี่เป็นเพียงแรงเสริมในการต่อสู้เท่านั้นทำให้การโจมตีรุนแรงขึ้นแต่ก็ยังเป็นแค่ตัวช่วยกระบี่ของข้าไม่ใช่เพื่อแข่งกับพลังแต่เพื่อฆ่าคน ยังมีใครอยากสู้แทนเวิร์นเหลินอีกไหมแม้แต่ข้ายังต้องใช้ความพยายามมากเพื่อเอาชนะถงโสถ้าเหลินเฟิงจัดการได้ง่ายขนาดนั้นก็คงมีแค่เวิร์นเหลินที่เทียบเขาได้ไม่มีใครกล้าสู้กับข้าแล้วหรอถ้าฉะนั้นเวิร์นเหลิญมาพิสูจน์ซิว่าข้าเป็นแค่บดในสายตาเจ้าเจ้าจะฆ่าข้าเพราะเจ้าแข็งแกร่งกว่าถ้าเช่นนั้นถ้าข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้าข้าก็จะฆ่าเจ้าบ้าง น่าสมเพชจริงๆวิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟนให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี3จุดจากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชั่นเดสก์ท็อปแล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะจะมีให้สมัครสมาชิกหรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะจะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกันขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วหากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ